สนับสนุนรายการโดย
The Secret พัดทึ่งไปกับปรากฏการณ์ความผอม ความลับล็อกหุ่นสวยของวีเจวุ้นเส้น The Secret Plus มีส่วนผสมของผลส้มแขกช่วยลดไขมัน ไฟเบอร์ช่วยลดอาการท้องผูก psyllium seed husk และคอลลาเจนจากปลาทะเล โปรแกรม 3 เดือนในราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้น ทุกสายที่โทรมาภายใน 10 นาทีนี้ รับของแถมวัตถุมงคลสร้อยคอพร้อมจี้ โทร 02 290 0999
ไป
เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นรายงานของมูลนิธิ สถาบันอนาคตไทยศึกษา
ศึกษากับอนาคตของประเทศไทย
ถูกต้อง คือจะบอกว่าคนที่ทำการศึกษาเนี่ยคือประธานหรือว่าตัวตั้งตัวตีของมูลนิธิเนี่ยคือคุณสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ใช่ครับ
จาตุศรีพิทักษ์ โอ
ที่
้
ฟังชื่ออาจจะเคยอยู่ในรัฐมนตรีไทยรักไทยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาทำเรื่องแบบนี้ละ
ใช่ อืม อืม
แล้วก็ความเห็นของข้อสรุปแต่ละอย่างมูลนิธินี้เนี่ยเป็นไปในทางเหมือนกับว่าประชานิยมทำประเทศล่มจม
อืม อืมอืมอืม
แล้วแกก็เลย
เนี่ยตัวอย่างนะผมอยากพูดมันจริงอยากพูดตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วแต่นึกชื่อแกไม่ออก
เอาเลย
คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากของใครของผมว่านะ
อืม
ของคุณพงเทพกับคุณโภคิน
อ่าวราเทพด้วยปะ
คุณวราเทพด้วย
อืม
คือมีฝีไม้ลายมือเก่งฉกาจแต่แบบ
ครับ
ออกมาเถอะ
เออใช่
ออกมาเถอะผมไม่สายเกินไปผมว่าออกมาทำประโยชน์ให้กับสังคมแบบคุณสมคิดเนี่ย
ถูกต้อง
เก่งจะตายแต่ละคนน่ะ
เนี่ยฮะเขาเขียนว่าสถาบันอนาคตไทยศึกษาเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายใต้มูลนิธิที่ไม่แสวงหากำไรก่อตั้งโดยความตั้งใจของกลุ่มนักธุรกิจนักวิชาการและผู้นำความคิดจากหลายสาขาวิชา
อืม ครับ
ที่มีความห่วงใยอนาคตของประเทศไทย
ครับ
ซึ่ง เนี่ยมี report บทสรุปงานวิจัยเรื่องความเหลื่อมล้ำ
เยอะมากเลยอ่ะ
มีทั้งหมด8ข้อจะเอามาให้ดูไล่เป็นข้อๆเลยข้อที่1ครับ
ข้อที่หนึ่งคือปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่ได้ดีขึ้นเลย จากเมื่อ3ทศวรรษที่ผ่านมา ปัญหาความเหลื่อมล้ำคือต้องจั่วหัวคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำนั้นจริงๆแล้วเป็นปัญหาใหญ่ของทุกประเทศทั่วโลก
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนาด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราปัญหานี้ใหญ่มากเขาบอก3ทศวรรษที่ผ่านมาก็คือ30ปีที่ผ่านมาย้อนกลับไปนั่นแหละประมาณ
เนี่ยใช่
สักช่วง2520
มาดูละเอียดไหม
อ่ะละเอียดฮะ
2520ถึง2529คือช่วงนั้นเนี่ยครอบครัวจนสุด 10% ถือหน่อย
มา
10% คืออะไรคือมีครอบครัวอยู่100ครอบครัว
อืม
จนสุด
อืม
ไปหารวยสุด
อืม
ถูกไหม
อ่า
จนสุด 10% คือก้อนจนสุดก้อนแรก
อ่า
เคยมีรายได้เฉลี่ย 1,429 บาทต่อเดือน
โอ้โห
ในปี 29 ปีเกิดเราพอดีเลย
อ๋อปี29
ใช่ส่วนครอบครัวที่รวยที่สุดนั้น รายได้เฉลี่ยก็คือครอบครัวเนี้ย
สองค่ะ 28,000นี่ 1,400เอง
นี้ 1,400 นี่ 28,000 ห่างกันเท่าไหร่ล่ะนั่นคือความเหลื่อมล้ำผ่านมา25ปีใช่ไหมครับ
โอ้โหมันห่าง เออ
รายได้ครอบครัวที่รวยสุดโต3เท่า
จาก 28,000เป็น
90,000เอาว่าจาก
90,000
30,000 เป็น 90,000 ถูกไหมไอ้รวยสุดเนี่ยรวยสุด
30,000เป็น 90,000
10% แรกของประเทศ
อืม
รายได้โตจาก 30,000 เป็น 90,000 ต่อเดือนในขณะที่น้อยสุดโตไม่ถึง3เท่า
อืม จาก 1,500 1,400เป็น
4,000 นิดๆนึกออกไหมฮะถ้านับเป็นจำนวนทวีคูณทางคณิตศาสตร์เนี่ยน้อยสุด
4,000
1,400 กลายเป็น 4,000 นิดๆไม่ถึง3เท่าแต่ถ้ากลุ่มรวยสุดเนี่ยคือเกิน3เท่า
อืม อืม
คือแปลว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยแค่จะถีบตัวเองให้มีรายได้มากขึ้นก็ยังทำได้ยากกว่าคนที่ กลุ่มที่มีรายได้เยอะถูกไหมแล้วช่องว่างรายได้ก็ไม่ได้ลดลงเลยในช่วง3ทศวรรษที่ผ่านมาความแตกต่างรายได้ของครอบครัวที่รวยที่สุดกับจนที่สุดเนี่ยเคยอยู่ประมาณ20เท่า
ก็ยังอยู่20เท่าเหมือนเดิม
ถูกต้อง
คือจากปี 2520
ไม่นะเขาบอกว่าเพิ่มเป็น21เท่า
เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งอีก 21เท่า
อีกเท่าตัวหนึ่ง ใช่ครับ
คือเราไม่นับนะว่าเราอย่าไปเทียบค่าเงินนะเพราะค่าเงินสมัยก่อนค่าเงินสมัยนี้ต่างกันน่ะก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวสมัยนี้ก็ชามต่างกัน
ครับ ครับ ถูกต้อง
แต่ถ้าเทียบแล้วมันห่างกัน20เท่าเหมือนเดิม
ใช่ใช่คือเอาว่าสิ่งไอ ประเด็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็คือเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวถูกเห็นไหมมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
อืม
แต่ประเด็นก๋วยเตี๋ยวแพงสมัยนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นเอาว่าคนสมัยก่อนเดือดร้อนยังไงคนสมัยนี้ก็เดือดร้อนไม่ได้ต่างกันเลยเพราะว่า
ก็เดือดร้อนแบบนั้น
เนี่ยรวยสุด 10% จนสุด 10% เอามาหารกันได้20เท่าแต่ในปีพศช่วงนี้ฮะ
อืม อืม แย่ลงด้วยซ้ำอ่ะ
หารมาเป็น21เท่าทางกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไป
ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นจริง
ความเหลื่อมล้ำใช่ครับไม่ได้ดีขึ้นเลยนั่นคือข้อสรุปข้อที่1เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย
ๆอืม อ่า เออเรื่องนี้สนุกและตามไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมข้อที่สอง
ข้อที่2ครับ
ครอบครัวส่วนใหญ่ในหมู่บ้านที่หนึ่งที่เป็นหมู่บ้านที่จนที่สุดแบบที่โน้ตบอกใช่ไหม
อืม
10%นั้นน่ะ
เอาถ้าดูภาพนี้ก่อนนะจะได้เข้าใจคำว่าหมู่บ้าน
อ่าอ่าอ่า
นี่คือหมู่บ้าน
อ่าหมู่บ้านอ๋อ
หมู่บ้านที่1 2 3 4 5 7 8 9 10 ซึ่ง
นี่ดูนะอ่ะ
100% ใช่ไหมครับ
ครับ
100% ถ้าแบ่งเป็น10ส่วนก็ส่วนละ 10% หมู่บ้านที่1ก็คือกลุ่มที่จนที่สุด 10% ใช่ไหม
อืม เออ จนสุดเลยเออ
หมู่บ้านที่10ก็คือกลุ่มที่รวยที่สุด 10% ดูแบบนี้จะได้เข้าใจง่าย
เออ อ่ะโอเค
ต่อ
ครอบครัวส่วนใหญ่ในหมู่บ้านที่หนึ่งคือหมู่บ้านที่จนที่สุดนะเป็นครอบครัวที่มีคนชราเป็นหัวหน้าครอบครัว
อ่ะ ครับ ครับ
ไม่ใช่ชาวนาหรือเกษตรกรอย่างที่เคยเข้าใจกันทั่วไป
เออ
เออ
อันนี้นี่ไหม
เอาแสดงว่า ยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่าไม่ได้หาตังค์
ไม่ได้หาเงิน
ใช้เงินเยอะอีกต่างหาก
ถูกต้อง
กับไปกับการรักษาพยาบาลหรืออะไรก็ตาม
อยู่ในระบบไม่ได้ด้วยเพราะเกินวัยที่ถือว่าเป็นวัยทำงานแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากกันเลยทีเดียว
ถูกต้องใช่ครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในหมู่บ้านที่1ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
40% คนชราเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
แค่ 25% เท่านั้นที่เป็นครอบครัวเกษตรกร
โอเค
พอมาดูรายภาคครับ
ครับ
ในกลุ่มครอบครัวจนที่สุด 10% นี้
อ่า
ก็คือในหมู่บ้านแรกเนี่ยนะ
ฮะ
44% หรือเกือบครึ่งของทั้งหมดที่เป็นครอบครัวยากจนอยู่ในภาคอีสาน
เออ
อีก 30%อยู่ในภาคเหนือกรุงเทพมหานครแค่2%ที่มีรายได้อยู่ในต่ำกว่าเกณฑ์
อ๋อ เออ เออ
คราวนี้ครับ กลุ่มครอบครัวที่รวยที่สุด 10%เขาบอกว่าอะไรเป็นครอบครัวที่มีประกอบวิชาชีพเฉพาะทางเช่น
เช่น
หมอวิศวกรเจ้าของธุรกิจเถ้าแก่
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะที่น่าสนใจคือ
ว่า
9%ของกลุ่มครอบครัวร่ำรวยนี้เป็นเกษตรกรจากภาคใต้ เขาต้องการจะลบสมมติฐานทาง คนที่บอกว่าถ้าทำเกษตรเนี่ย
อืม
จะต้องรายได้ไม่ดีจะต้องจนแน่เลยเขาบอกไม่จริง
อื
เพราะจริงๆเนี่ยครอบครัวที่จนเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีคนชราเป็นหัวหน้าครอบครัว
ม อืมฮึ
ถูกไหม
อืมอืม
เกษตรแค่ 25%แล้วหนำซ้ำในกลุ่มครอบครัวที่รวยที่สุดเนี่ย
อืม ก็ยังมีเกษตรกรที่มาจากภาคใต้
เกษตรกรจากภาคใต้ใช่เป็นกลุ่มที่ร่ำรวยที่สุดเพราะฉะนั้นเป็นการแสดงว่าเกษตรกรนั้นไม่จำเป็นต้องจนเสมอไป
อืม เออตรงเนี้ยคือถ้าอ่านในหนังสือเขาจะชอบใช้คำว่ามายาคติของสังคมไทย
อ่าฮะ
ที่ชอบกำหนดกรอบลงไปว่าตราหน้าว่าคนที่เป็นเกษตรกรคือคนที่จน
จะ อะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ในเชิงตัวเลขและสถิติ
ไม่ใช่นะ เออพอมาดูแบบนี้แล้วเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลในการเอาไว้แบบ
เกษตร
ทีมนโยบายก็จะได้อ่านแล้วก็รู้ว่า
เออเออเออเอามาผลิตนโยบายออกมา
เออเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่หว่า
อืมนะฮะเอาไปต่อไหมข้อที่3ไหม
ครับ
ข้อที่3คือเขาบอกว่าเกือบครึ่งของครอบครัวไทย มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนหมู่บ้านที่5
อืม
หลายคนผมเชื่อว่าหลายคนดูทีวีอยู่ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านแถบๆนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยทั่วๆไปจะอยู่ในหมู่บ้านประมาณนี้
อ่ะ
4 5 6
เกือบครึ่ง
อืม
ของครอบครัวไทยคือเกือบ 30ล้านคน
อืม ฮะ
รายได้น้อยกว่า15,000 บาทต่อเดือน
15,000 บาทต่อเดือนเหรอ
คือดูในเส้นนี้ตลก
ในปีนี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือในแบบที่เก็บมาคือก็ถามว่าถ้ามีใครถามว่าครอบครัวไทยมีประมาณรายได้ครอบครัวไทยประมาณกี่บาทต่อเดือน
อ๋อที่เก็บมา อืม
คนจะพูดว่ารายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวไทยคือ23,000
อืม
บาทต่อครัวเรือน
อืม
แต่วิธีการเก็บสถิติใครเคยเรียนวิชาสถิติครับมันจะมีแบบดูมัธยฐานดูค่าเฉลี่ยดูอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันดูไม่ได้
แต่ อ่ะ เออ อืม
เพราะว่าอะไรลองทำอย่างนี้สิไล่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 มา
อืม
อย่างเงี้ยฮะรายได้ที่ครอบครัวส่วนมากได้รับคือ7,000 ถึง 8,000 บาทเท่านั้น
อืม
ได้ครอบครัวกึ่งกลางก็คือว่าดูว่าข้อมูลที่อยู่ตรงกลางที่สุดเนี่ยที่หนาแน่นที่สุดเนี่ยคือคนไทยได้รายได้เท่าไหร่ในครอบครัว15,000
15,000
แต่พอรวมทั้งหมดแล้วหาร60ล้านเนี่ยมันจะได้ที่23,000เพราะว่ามันไปเอารายได้ของคนที่รายได้เยอะมาเฉลี่ย
อืม อืมฮึอืมฮึเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับหมู่บ้านที่8เขาบอกเงี้ย
อืม
หมู่บ้านที่8รายได้ที่ครอบครัวกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดราว1ล้านครอบครัวอยู่ที่ราว
อืม
7,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน
อืม
ใช่ไหมฮะอ๋อแต่ว่าไอ้ 23,000 บาทเพราะไปเอาคนในหมู่บ้านสูงๆมาเฉลี่ยด้วย
เฉลี่ยด้วยเลยดูสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เกินครึ่งเนี่ยไม่ถึง 15,000
อืม อืมอืม
นี่คือปี54นะ
ฮะ ข้อที่ 4 คือความเหลื่อมล้ำจริงนั้นยิ่งแย่กว่ารายงานทั่วไปอย่างน้อย 25% นี่แย่ลงไปอีกเหรอ
คือแปลว่าเนี่ยนี่คืออ่ะจินตนาการง่ายๆนี่คือรายงานทั่วไปสิ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ย แย่กว่าอีกเนี้ยอีก 25%
โอ้อยู่ยังไงเนี่ยเฮ้ย
ใช่
โอ้โห
คือเขาบอกว่าข้อมูลที่ใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเชิงข้อมูลที่เรียกว่ารายได้ตกสำรวจ
อืม
ต่างๆนานาลงไปอีกด้วยนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเหลื่อมล้ำจริงที่ปรากฏในเอกสารวิจัยเนี่ย มันมีส่วนที่ตกสำรวจ
ครับ
โดยที่อาจจะคิดไปได้ว่ามันคือประมาณ 25%ทั้งหมด
อืมอืมอืมน่าตกใจจริงๆนะ
ใช่
ข้อที่ 5 คือความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งของไทยอยู่ในอันดับท้ายๆของโลก นี่ นะฮะ
เดี๋ยวกลับมานิดนึงได้ไหม
ได้กลับมาที่อันที่
เนี่ย
4 ก่อนนะ
เนี่ยดูอันนี้ดิอันดับความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ของไทย
อืม
แย่ลงไปกว่า10อันดับ
อืม
อืม
นี่ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 121 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
กลายเป็น135แล้ว
กลายเป็น 135 แล้ว
ใช่ด้วยเกณฑ์แบ่งอะไรเมื่อกี้แบ่งที่10%ใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้แบ่งครอบครัวที่รวยสุด20% ตรงเนี้ยกับครอบครัวที่จนสุด20%ปรากฏว่า14เท่าที่ห่างกัน
อืม ก็คือหมู่บ้านที่ 12 กับหมู่บ้านที่ 90
ถูกต้องใช่
นะฮะ ข้อที่ 6 เลยไหมฮะ
ข้อที่5ยังอะ
5 ความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งของไทยอยู่ในอันดับท้ายของโลก
ใช่ด้านความมั่งคั่งของไทยเนี่ยท้ายยังไง162นะ
อืม
โลกเนี่ยแย่สุดคือ173
โอ้โห
ทำไมรัสเซียถึงเหลื่อมล้ำสุดอะแบบใหญ่มากมอสโกเจริญมากไม่ใช่มอสโกปุ๊บแบบยากจนเลยอย่างเงี้ยคือยิ่งกว่าจีนอีกอะ
เกือบบ๊วยเลย อืมอืม อืมอืมอืม ฮะ
ใช่เพราะนี่คือการกระจุกตัวหรือต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการดูคือ สัดส่วนการถือครองครอบครัวที่รวยที่สุด10%นั้นเนี่ยมีสัดส่วนรายได้ต่อครอบครัวมากถึง
อืม
38%
อืม
เอาว่าไอ้ครอบครัวที่10ครอบครัว
อืม
เดียว
อืม
มีรายได้ของทั้งประเทศ
อืม
เกินไปสำหรับ4ครอบครัว
อืมอืม
คือ 40%คือเกือบครึ่งของทั้งหมดแล้วอะ
อืมก็คือพูดง่ายๆแบบที่หลายคนเคยได้ยินมาจากหลายๆเวทีแล้วว่าสังคมไทยเนี่ย
ครับ
มันเป็นสังคมที่คน 10% ของประเทศไทย
ครับ
ถือครองทรัพย์สิน 90% ของประเทศ
อะไรอย่างนั้นใช่
ในขณะที่คน 90% ของประเทศถือครองทรัพย์สินเพียงแค่ 10% ของประเทศ
ใช่
มันไปกระจุกอยู่ที่คนเพียงไม่ กี่ล้านคนเท่านั้น
อืม
ที่ถือครองทรัพย์สินส่วนใหญ่ของประเทศนี้อยู่
แล้วดูอันนี้นะน่าสนใจ
ฮะ
เดี๋ยวจะแปลกราฟให้อันนี้คือหมู่บ้านที่1คือจนสุด10%ใช่ไหม
อืม
หมู่บ้านที่10คือรวยสุด10%ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เขาบอกว่าไอเทียบหมู่บ้านที่1กับหมู่บ้านที่10เท่านั้นนะ
อืม
ดูรายได้ระหว่างครอบครัวที่จนสุดกับรวยสุดกลุ่มหมู่บ้านที่1เนี่ย
อืม
รายได้ทั้งหมดแค่2%ของทั้งประเทศ
อืม
แต่ครอบครัวที่รวยสุด38%
โอ้โห
ดูทรัพย์สินสุทธิ
อืม
ทรัพย์สินสุทธิคือแบบหักลบหนี้สินน่ะ
อ่าฮะ
ครอบครัวที่จนสุดติดลบเป็นหนี้กันทั่วหน้าแต่
อืม ตัวเลขตัวนี้น่ากลัวมากอะเลขศูนย์แล้วก็มีเครื่องหมายแบบคือน้อยกว่าศูนย์น่ะ
ใช่ ลบน้อยกว่าศูนย์ใช่ถัดมาคือถ้าครอบครัวรวยสุดเนี่ย ทรัพย์สินสุทธิคือ 57% ของทั้งประเทศแปลว่านอกจากจะมีทรัพย์สินแล้ว
อืม
ยังเป็นเจ้าหนี้เขาไปทั่วอีกด้วย
อืม ก็เป็นเจ้าหนี้คนพวกเหล่านี้แหละ
ใช่ ถัดมาคือที่ดินครับ
ฮะ
คนหมู่บ้านที่หนึ่งที่จนสุดมีที่ดินรวมกัน
อืม
คิดเป็น 0.07% ของที่ดินทั้งประเทศ คือเอาว่าแทบไม่มีเลยอาจจะมีแค่มรดกอะไรเงี้ยฮะ
เออในขณะที่
กลุ่มคนที่รวยสุด 10% นี้มี 60% มีเกินครึ่งประเทศ
ซึ่งไม่รู้จะเอาไปทำอะไรด้วยซ้ำ
ถูกต้องคนกลางๆก็
เฉลี่ยกันไปนะ
คนกลางๆก็สู้เข้าไป
เออ
แล้วก็เงินฝากเนี่ยดูเงินฝากนะ
เงินฝากของคนหมู่บ้านที่หนึ่ง
0.005%
ไม่รู้จะเอาศูนย์มาเยอะขนาดนี้ทำไมแล้วเนี่ย
แล้วคนที่รวยสุดมีเงินฝากอยู่ในธนาคารของทั้งประเทศไทยคิดรวมเป็น 93% ของทั้งหมด คือเงินฝากทั้งหมดในธนาคารในประเทศไทยตอนนี้ 93% เป็นของคนกลุ่มนี้กลุ่มเดียว
อืม อืม โอ้โจทย์นี้โจทย์ใหญ่มากฮะ
ใช่
เป็นโจทย์ใหญ่ที่อยากจะฝากคุณผู้ชมถามนะครับว่า คนที่เป็นนักการเมืองคนที่เป็นพรรคการเมืองที่จะอาสาเข้ามาทำหน้าที่แทน
ครับ
พวกเราจะทำอย่างไรเพื่อลดช่องว่างตรงนี้
ใช่
อย่างทางเนี่ยให้มันลดน้อยลง อืม
พูดถึงนักการเมือง
นะฮะ
เรื่องถัดมาครับ เขาเอาทรัพย์สินเฉลี่ยของครอบครัวสส
อืม อืม
500 คนเนี่ย
อืม
ทรัพย์สินเฉลี่ยที่แจ้งปปช
อืม
เอามาเทียบกับ ทรัพย์สินเฉลี่ยของครอบครัวไทย
ครับ
พบว่า
พบว่า
ทรัพย์สินรวมของสส500 ครอบครัว
อืม
มูลค่าเท่ากับ ทรัพย์สินเฉลี่ยของคนไทย2ล้านคน
อืม
500 คนเท่ากับ 2 ล้านคน
500 คนเท่ากับ2ล้านคนคุณไปตีกันเอาเองว่ากี่เท่า
เนี่ย 500 คนยืนเท่ากับ2ล้านครัวเรือนตรงนี้
เออ อืม นี่เหลื่อมล้ำจริง
ถัดมาทรัพย์สินของนายกรัฐมนตรี
ๆอืม
เมื่อเทียบกับคนที่มีทรัพย์สินอยู่กึ่งกลาง
อืม
ก็คือคนตรงกลางของเอาว่าคนที่
หมู่บ้านที่ห้า
หมู่บ้านที่5หรือคนที่30ล้านคนพอดีเป๊ะเนี่ย
อืม
มีทรัพย์สินต่างกับนายกเท่าไหร่
9,000 เท่า
เลบานอน 500,000 เท่าอันนี้โอเคเขาเป็นแบบทหาร
อ่าโอเค
เนี่ยออสเตรเลีย9เท่า
อ่า
คือแบบนายกกับเราก็
ไม่ค่อยต่างกันมาก
ไม่ค่อยต่างกันอังกฤษ50เท่าอเมริกา260เท่า
อืม
ฟิลิปปินส์650อินเดีย 2,000
ฟิลิปปินส์ยัง650เองเหรอ
ใช่
โอ้
ทรัพย์สินนายกปูเทียบกับคนไทยที่อยู่ตรงกลางที่สุดนายกปูมีทรัพย์สินมากกว่าคนไทยที่อยู่ตรงกลาง 9,000 เท่า
โอ้โห เออ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าผู้นำประเทศประชาชน
ใช่
หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปตั้งคำถามเราว่าไอ้คนที่มันอยู่หมู่บ้านที่หนึ่งบางคนเนี่ยมันขี้เกียจจริงๆเลยนะแต่ไอ้คนที่มันอยู่หมู่บ้านที่10เนี่ยมันขยันจนมันมีวันนี้แต่
อืม
นี่คือภาพโดยรวมเฉลี่ย
ถูกต้องครับ
ซึ่งคนที่เป็นนักการเมืองไม่มีสิทธิ์คือมีสิทธิ์แหละที่จะตั้งคำถามแบบนี้ได้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่สามารถเอาสิทธิ์ในการตั้งคำถามนั้นมาแปลเปลี่ยนเป็นนโยบายด้วยการที่อยู่ดีนายกจะไปนั่งบนทำเนียบรัฐบาลและคิดว่าไอ้คนที่ขี้เกียจก็ควรจะจนอยู่แบบนั้นแหละมันไม่ได้ไง
อืมใช่
นายกคิดแบบนั้นไม่ได้
คือคนที่ทำงานการเมืองเนี่ยพอดูข้อมูลเหล่านี้ต้องแบบทำยังไงล่ะให้มันแคบลง
ใช่
ทำยังไงให้คนเหล่านี้เนี่ยมีโอกาส
มันเลยเป็นที่มาของคำว่านโยบายสาธารณะไง
ทางสังคมเท่ากัน ใช่ครับ
ที่ต้องคิดจากพื้นฐานตัวเลขโดยเฉลี่ยของข้อมูลประชากรต่างๆในแง่มุมต่างๆโอ้โหผมเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมได้อะไรเยอะนะฮะ
ครับ ครับ ถัดมานะนอกจากเรื่องรายได้ทรัพย์สินที่ดินต่างๆนานายังมีเรื่องการเข้าถึง
อืม
ศึกษาเขาบอกว่าโอกาสด้านบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพ3 เท่าเนี่ยคือตัวเลขของโอกาสที่จะได้เรียนต่อปริญญาตรี
อืม
ระหว่างเด็กที่รวยสุด
อืม
กับกลุ่มเด็กที่จนสุด
อืมอืมห่างกัน3 เท่า
ห่างกัน 3 เท่าคือจะมีคนที่ไม่ได้เรียนว่างั้นเถอะ
อืม ครับ
2 เท่าคือโอกาสของเด็กที่จะสอบผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำวิชาเลข
อืม
โดยการสอบที่วัดโดยปีซ่า
อืม
คือโอกาสในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลติวเตอร์ต่างๆนานาก็ห่างกันอีก
ห่างกัน อืมอืมอืม
ถัดมาการเข้าถึงหมอ
อืมเอาอันนี้สำคัญเลย
อันนี้การเข้าถึงหมอตัวเลขนี้ดีนะ5 เท่าคือจำนวนหมอต่อประชากร
อืม
ที่ห่างกัน
อืม
ระหว่างจำนวนหมอของโรงพยาบาลในกรุงเทพ
อืม
กับจำนวนหมอของโรงพยาบาลในภาคอีสาน
อืมอืม
นี่ออกใช่ไหม
ฮะ
9 เท่าคือจำนวนเครื่อง MRI
อ๋ออันนี้เครื่องสแกนร่างกายมนุษย์โดยละเอียดที่สุดเทคโนโลยีสูงสุดตอนนี้
ระหว่างโรงพยาบาลในกรุงเทพกับโรงพยาบาลในภาคอีสาน
อืม
คือมันยังไม่มีความเท่าเทียมในทุกๆด้าน
ครับทุกๆมิติฮะ
อืม สุดท้ายครับ
สุดท้ายครับคือความเหลื่อมล้ำทั้งหมดเลย สำคัญที่สุด โจทย์สำคัญที่สุดที่ผลิตนโยบายออกมาตรงนี้ความเหลื่อมล้ำที่สำคัญที่สุดที่ควรแก้คือความเหลื่อมล้ำด้านโอกาส
อืม
เขาบอกว่าอะไรเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าไม่มีรัฐบาลประเทศไหนหรอกจะทำให้ทุกคนน่ะ
เท่ากัน
เท่ากันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องทำคือทำให้คนรู้สึกว่ายังมีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านที่สูงกว่าและทำให้จำนวนประชากรในหมู่บ้านที่ต่ำที่สุดเนี่ย มันน้อยลง
ครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่
คือเอาว่าดูง่ายๆประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยคือประเด็นที่ทางเรียกได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์
อืม
หรือกลุ่มทางตรงข้ามกับ
อืม
ตระกูลชินวัตรเนี่ยเอามาโจมตี
อืม
ทางเราตลอดเวลาว่า
อืม
เพราะความเหลื่อมล้ำเพราะเธอเป็นอำมาตย์เพราะเราเป็นกลุ่มบ้านที่หนึ่ง
อืม
เราเป็นไพร่ซึ่งไม่มีจริง
เออ
พวกเธอเป็นกลุ่มบ้านที่10เป็นอำมาตย์
อืมอืม
พวกเธอแหละไม่อยากให้เราโงหัวขึ้นมา
อืม
ถามหน่อยเถอะรายการช่องทีวีอัปเดตโฟร์ชาแนลนู่นนี่นั่นเคยพูดถึงเรื่อง
เออเออเออ
เหล่านี้บ้างหรือเปล่า
เหล่านี้บ้างไหม อืม
คือเคยเอาเรื่องข้อมูลเชิงลึกด้านความเหลื่อมล้ำมา
ครับ
ให้เขารู้บ้างหรือเปล่าว่า
ครับ
โอกาสต่างๆนานามันคืออะไรตอนนี้ห่างไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยเอานโยบายเรื่องเหล่านี้เนี่ยไปดูหรือเปล่าว่าเฮ้ยทำไงให้กลุ่มคนเหล่านั้น
อืม อืม
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เออกระเถิบฐานะของตัวเอง
ในทางกลับกันไม่ได้มุ่งที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเขากลับหลอกเขาด้วยแบบประชาธิปไตยประชาธิปไตยแล้วก็จนไปเรื่อยๆเหมือนเดิม
ฮะ ครับ อืมอืมอืม
อย่างที่เห็นได้จากตอนต้นรายการที่พูดถึงเรื่องแบบจำนำข้าวรถคันแรกมีแต่การแบบ
ครับ ฮะ
สร้างหนี้แล้วก็ไม่ได้
อืมอืม
คืนรายได้กลับให้เขาตามที่เขาควรจะได้
นะฮะ ผมสรุปตรงนี้ครับว่าวาทกรรมประชาธิปไตย วาทกรรมอำมาตย์ไพร่ไม่มีจริง เพราะว่าถ้าวาทกรรมอำมาตย์ไพร่วาทกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างกันเหลือเกินระหว่างอำมาตยาธิปไตย
ครับ
อำมาตย์ไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้าวาทกรรมนี้มีจริง ตลอด 13 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่วันแรกที่ทักษิณชินวัตรเข้ามาดำรงตำแหน่ง ตัวเลขความเหลื่อมล้ำของไทยต้องดีขึ้นกว่านี้
อืม
หากทักษิณบอกว่าอำมาตย์มีจริงไพร่มีจริง หมู่บ้านที่ 10 คืออำมาตย์คือพรรคประชาธิปัตย์องคมนตรีหรือใครก็ตาม หมู่บ้านที่ 10 หมู่บ้านในภาคอีสานภาคเหนือ ยากจนข้นแค้น เอาวาทกรรมนั้นมาใช้ 13 ปีแล้ว ถามว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่ 1 ขึ้นมาสักหมู่บ้านหนึ่งได้หรือยัง ยังไม่ได้ คนในหมู่บ้านที่ 5 เผลอๆตอนนี้ต่ำลงไปอยู่หมู่บ้านที่
อืม
3 แล้วก็มั้ง
ใช่เพราะมัวแต่
เพราะมัวแต่เนี่ยวนเวียนอยู่กับอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นจงตาสว่างขึ้นมาฮะสิ่งที่เราทำการโจมตีดุด่าว่ากล่าวตักเตือนหรือวิพากษ์วิจารณ์ไปนั้นขึ้นอยู่บนพื้นฐานและหลักการต่างๆ
ครับ
เหล่านี้ที่สามารถพิสูจน์ได้โดยหลักการทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงวาทกรรมทางการเมืองที่ไปหลอกเอาจำนวนกากบาทของประชาชนในคูหาเท่านั้น
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
อ้าวผมฝากไว้ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ฟังบางทีอาจจะไม่เร้าใจ
อืม
อาจจะดูเข้าถึงยากแต่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการตั้งใจฟังเราต้องตั้งใจฟังสิ่งที่ยากบ้างเพราะว่าไม่มีทุกสิ่งในโลกอ่ะไม่มีสิ่งไหนที่จะอธิบายให้ง่ายได้ทั้งหมด
อืม ครับ ใช่
เรื่องบางเรื่องมันยากจริงๆนะฮะ
ถูกต้อง
อ้าวฝากไว้ครับในระหว่างนี้ก็อยู่สิงคโปร์นะฮะ
ตอนนี้จริงๆตอนนี้อยู่สิงคโปร์แต่ว่าอัดเทปเอาไว้แล้วข้อมูลเหล่านี้คือข้อมูลที่เป็นเรียกได้ว่าเบื้องต้นก่อนที่จะเอาไป
อยู่สิงคโปร์ นะฮะ นะ
คิดวิเคราะห์ออกเป็นนโยบาย
ครับผม
ของทีมนโยบายที่ไปดูงานเรื่องการศึกษาของคนที่สิงคโปร์
นะฮะ
ครับกับการไปรูประบบราชการที่สิงคโปร์เป็นที่หนึ่งเลยนะคือเข้าไปที่ระบบราชการเข้าไปที่หน่วยงานราชการเขาเหมือนเราเข้าไปแบงก์พาณิชย์ของไทยอย่างเงี้ย
เขาเป็นที่หนึ่งทุกด้านเลยนะตอนนี้ อ๋อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ
One stop service จริงๆ
ใช่
เสร็จเร็วจนน่ากลัว
เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าศุกร์หน้าแล้วกันว่าเจออะไรมาบ้าง
โอเค ศุกร์หน้าจะกลับมาเล่าให้ฟังถ้าเก็บภาพเก็บบรรยากาศอะไรมาได้ก็จะเก็บมาฝากกัน
ครับ
ไปดูตัวอย่างประเทศที่โอ้มาเร็วนะ
ที่อยู่ใกล้เราเป็นอาเซียนเชื้อชาติพันธุ์ทุกอย่างคล้ายๆกับเราเลยแต่ทำไมถึงเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้
ใช่ ประมาณนะ นั่นสิ 2-3 ทศวรรษก้าวกระโดดไปไกลหนีไทยไปแล้วไม่รู้กี่เท่าตัวอ่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้หมดเวลาฟ้าทลายโจรหวังว่ากลับมาสัปดาห์หน้าสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยยังจะคงเป็นปกติอยู่นะฮะ
ครับ
สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ